ซีรีส์สืบสวน บันทึกคดีแห่งลอนดอน ตอนที่ หนึ่ง เงาใต้ผืนผ้าใบ ฉบับปรับปรุง บทที่ หนึ่ง การค้นพบอันน่าสะพรึง สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม สิบนาฬิกาสามสิบนาที สตูดิโอศิลปะของ Julian Thorne ย่าน Fitzrovia ลอนดอน ฝนปรอยๆ ตกกระทบหน้าต่างบานใหญ่ของสตูดิโอศิลปะแห่งหนึ่งในย่าน Fitzrovia อันเก่าแก่ของลอนดอน เป็นเช้าที่หม่นหมองพอๆกับอารมณ์ของสารวัตรนักสืบหญิงแอนนาเบนเน็ตแห่งสกอตแลนด์ยาร์ด เธอเดินเข้าไปในห้องโถงกว้างที่อบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำมันสนและสีอะคริลิก บนพื้นไม้ปาเก้ที่เคยถูกคราบสีประดับอยู่ บัดนี้มีร่างของชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดแห้งกรัง รอบกายเขารายล้อมด้วยภาพวาดที่ยังไม่เสร็จ และผ้าใบเปล่าที่เรียงรายอยู่ราวกับกำลังรอการเริ่มต้นใหม่
ร่างนั้นเป็นของ Julian Thorne จิตรกรชื่อดังวัย ห้าสิบ ผู้เป็นที่รู้จักจากผลงานภาพบุคคลเชิงนามธรรมอันลึกซึ้ง และกำลังจะมีนิทรรศการประมูลภาพครั้งใหญ่ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งจะเป็นจุดสูงสุดในอาชีพของเขา
สภาพศพเป็นยังไงบ้างจ่า
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกหลายครั้งครับสารวัตร ดูจากสภาพแล้วน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง
แอนนาเดินเข้าไปใกล้ศพ แววตาของ Julian Thorne ที่จ้องมองขึ้นไปบนเพดาน ดูว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอสำรวจรอบๆตัวศพ มีเพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อย ไม่มีการงัดแงะประตูหรือหน้าต่าง ดูเหมือนว่า Julian Thorne จะรู้จักกับฆาตกร หรืออย่างน้อยก็ปล่อยให้เข้ามาในสตูดิโอเอง
มีอะไรหายไปไหม
ไม่น่าจะมีครับสารวัตร อุปกรณ์วาดภาพยังอยู่ครบ กระเป๋าเงินยังอยู่ในกระเป๋ากางเกง โทรศัพท์มือถือวางอยู่บนโต๊ะทำงาน
แต่เมื่อแอนนากวาดสายตาไปรอบๆสตูดิโอ เธอกลับสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ มุมหนึ่งของห้องมีขาตั้งภาพตั้งอยู่ แต่ผ้าใบที่ควรจะอยู่บนนั้นกลับหายไป หรือไม่ก็ถูกถอดออกไปอย่างเร่งรีบ ทิ้งไว้เพียงรอยตะปูเล็กๆบนขาตั้ง
ผ้าใบหายไปหนึ่งผืน ภาพที่เขากำลังวาดอยู่ตอนเกิดเหตุ มันไม่อยู่ตรงนั้น
เป็นไปได้ไหมว่าฆาตกรเอาไปด้วย
เป็นไปได้ แต่ทำไม ถ้า Julian Thorne เป็นที่รู้จักจากภาพวาดที่มีราคาแพง ทำไมฆาตกรถึงเอาแค่ภาพที่ยังไม่เสร็จไป ไม่เอาภาพอื่นที่จัดแสดงอยู่ไปเลยล่ะ
นี่คือคดีที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งตั้งแต่เริ่มต้น จิตรกรชื่อดังถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดในสตูดิโอของตัวเอง แต่สิ่งที่หายไปกลับเป็นเพียงภาพวาดที่ยังไม่สมบูรณ์ ภาพวาดที่อาจจะซ่อนบางสิ่งเอาไว้
บทที่ สอง จุดจบของความสงบ ตลอดสัปดาห์นั้น แอนนาและทีมสืบสวน ลงพื้นที่สอบปากคำผู้คนรอบข้าง Julian Thorne อย่างเข้มข้น พวกเขาพูดคุยกับเพื่อนร่วมวงการศิลปะ แกลเลอรีเจ้าของงานประมูล คู่ค้า ลูกศิษย์ และแม้กระทั่งอดีตภรรยาของจูเลียน
เขาเป็นคนหลงตัวเองและเห็นแก่ตัว เขาไม่แคร์ใครนอกจากงานศิลปะของตัวเอง
จูเลียนคืออัจฉริยะ เขาคือดาวดวงใหม่ของวงการศิลปะอังกฤษ เราเพิ่งจะทะเลาะกันเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของงานประมูล แต่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เขายอมรับว่าจูเลียนเป็นคนอารมณ์ร้อน และมีศัตรูในวงการอยู่ไม่น้อย ด้วยบุคลิกที่ชอบพูดจาดูถูกเหยียดหยามศิลปินคนอื่นๆ ขณะเดียวกัน รายงานจากทีมพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ได้ช่วยให้คดีกระจ่างขึ้นเลย ไม่มีลายนิ้วมือคนนอก ไม่มี ดี เอ็น เอ ที่บ่งชี้ตัวตนของฆาตกร มีเพียงความว่างเปล่าที่น่าหงุดหงิด
เป็นไปได้ไหม ว่า Julian Thorne มีส่วนพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมาย ยาเสพติด การฟอกเงิน บางทีภาพที่หายไปอาจจะเป็นหลักฐานอะไรบางอย่าง
แอนนาพยักหน้า เธอเองก็คิดไม่ต่างกัน จิตรกรผู้มีชื่อเสียงอาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก แต่นี่คือลอนดอน เมืองที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำและหน้ากากจอมปลอมเสมอ คืนนั้น แอนนานั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานที่สถานีตำรวจ แผนผังความเชื่อมโยงของคดี Julian Thorne ถูกติดไว้เต็มกระดาน แต่กลับไม่มีจุดเชื่อมโยงที่ชัดเจน เธอหยิบแฟ้มคดีขึ้นมาดูอีกครั้ง สายตาของเธอสะดุดเข้ากับรูปถ่ายเก่าๆรูปหนึ่ง เป็นรูปของ Julian Thorne ในวัยหนุ่มกำลังยืนอยู่ข้างชายอีกคนหนึ่ง ชายคนนั้นมีรอยยิ้มที่เป็นมิตร แต่ดวงตาของเขากลับดูมีเลศนัย ภายใต้รูปภาพนั้นมีตัวอักษรเล็กๆ เขียนว่า เจมส์ แครมเมอร์ อาจารย์สอนศิลปะ แอนนาจำชื่อนี้ได้ เจมส์ แครมเมอร์ เป็นอดีตอาจารย์สอนศิลปะของ Julian Thorne ซึ่งมีข่าวลือว่าเคยมีความขัดแย้งกับจูเลียนอย่างรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน เนื่องจากจูเลียนไปขโมยไอเดียงานศิลปะของเขาไป ขณะที่แอนนากำลังจมดิ่งอยู่ในความคิด โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ปลายสายคือผู้กำกับแผนกสืบสวน
เบนเน็ต เรามีปัญหากับคดีทอนแล้ว
มีอะไรเหรอคะ ท่านผู้กำกับ
แรงกดดันจากเบื้องบนมันเยอะมาก สื่อมวลชนกำลังกดดันเราอย่างหนัก เราต้องการความคืบหน้า และเราต้องการคนนอกมาช่วย
แอนนารู้ทันทีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
กองบัญชาการได้ส่งตัวนักสืบคนหนึ่งมาช่วยเรา เขามาจากยุโรปตะวันออก ชาวฮังการี เป็นที่รู้จักกันดีในการไขคดีที่ยากที่สุด
แอนนาถอนหายใจยาว เธอไม่ชอบทำงานกับคนนอก แต่เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เธอก็ไม่มีทางเลือก
ชื่อของเขาคือ นักสืบอิสตวานโควักส์ อิสตวานโควักส์
โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนที่ สอง บทเพลงแห่งผู้มาเยือน บทที่ หนึ่ง การมาถึงของโควักส์ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม เก้านาฬิกา สถานีตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ด ลอนดอน เช้าวันรุ่งขึ้น แอนนาเบนเน็ตเดินเข้าไปในห้องประชุมที่เงียบงัน ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงเกาะกุมจิตใจ เธอไม่ชอบการทำงานกับคนนอก และยิ่งไม่ชอบเมื่อคนนอกคนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังจนกลบรัศมีของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอย่างเธอ เสียงประตูเปิดออก ชายร่างสูงโปร่ง ผมสีเข้มประปรายด้วยสีเงินเล็กน้อย ดวงตาสีฟ้าคมกริบที่ดูราวกับมองทะลุจิตใจคนได้ เดินเข้ามาในห้อง เขาแต่งกายด้วยชุดสูทสีเทาเข้มไร้ที่ติ และถือกระเป๋าหนังเก่าๆใบหนึ่ง นี่คืออิชทวานโควักส์นักสืบฮังการีผู้เป็นตำนาน สารวัตรเบนเน็ต ผมอิชทวานโควักส์ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันค่ะ นักสืบโควักส์
โควักส์กวาดสายตามองไปรอบๆห้องประชุมที่เต็มไปด้วยเอกสารแฟ้มคดีและรูปถ่ายของผู้ต้องสงสัย เขามุ่งตรงไปยังกระดานไวท์บอร์ดที่เต็มไปด้วยเส้นโยงใยสีแดง แล้วใช้เวลาหลายนาทีในการพิจารณามันอย่างเงียบๆ คดีที่น่าสนใจ ฆาตกรรมจิตรกรชื่อดัง ผ้าใบที่หายไป ไม่มีลายนิ้วมือ มีแต่ความลับ แอนนาเริ่มสรุปรายละเอียดคดีให้เขาฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่สภาพศพ การค้นพบในที่เกิดเหตุ ไปจนถึงข้อมูลพยานที่รวบรวมได้ โควักส์ฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีการขัดจังหวะ แต่แววตาของเขาจับจ้องไปยังจุดต่างๆ บนกระดาน ราวกับกำลังมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณสงสัยใครเป็นพิเศษไหมครับสารวัตร
ทุกคนมีแรงจูงใจค่ะ อดีตภริยาที่เกลียดชัง เจ้าของแกลเลอรี่ที่ทะเลาะกัน อาจารย์เก่าที่ถูกขโมยผลงาน หรือแม้แต่ลูกศิษย์คนสนิทที่อาจจะถูกทอดทิ้ง
แต่ฆาตกรเอาไปแค่ภาพวาดที่ยังไม่เสร็จ นั่นคือจุดที่สำคัญที่สุด บทที่ สอง เงาในมุมมืด วันรุ่งขึ้น โควักส์ขอให้แอนนาพาเขาไปยังสตูดิโอของ Julian Thorne อีกครั้ง แอนนาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก แต่สิ่งที่โควักส์ทำกลับทำให้เธอประหลาดใจ โควักส์ไม่ได้มองหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ แต่เขามองหาสิ่งที่เหนือกว่านั้น เขาก้าวเดินไปรอบๆสตูดิโออย่างช้าๆ สัมผัสพื้นผิวของโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยสี แหงนหน้ามองเพดานที่มีรอยร้าวเล็กๆ เขาปิดตาลง สูดกลิ่นสีน้ำมันสนลึกๆ ราวกับจะซึมซับบรรยากาศของจิตรกรผู้ล่วงลับ จิตรกรไม่เคยวาดภาพเพื่อเงินเท่านั้นหรอกสารวัตร พวกเขาวาดภาพเพื่อถ่ายทอดวิญญาณ เพื่อซ่อนความลับ หรือเพื่อเปิดเผยความจริง ภาพนี้ต้องมีความหมายบางอย่างสำหรับฆาตกร ไม่ใช่แค่ความลับของทอน แต่เป็นความลับของใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรเอง
คุณกำลังบอกว่าฆาตกรไม่ได้ต้องการปิดบังความลับของจูเลียน แต่ต้องการปิดบังความลับของตัวเอง
เป็นไปได้สูงครับ หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่าง
โควักเดินไปยังตู้เก็บของเก่าๆ ที่อยู่มุมห้อง เขาเปิดลิ้นชักออก และพบกับสมุดสเก็ตภาพเก่าๆ หลายเล่ม เขาพลิกดูทีละหน้าอย่างละเอียด ในนั้นมีภาพสเก็ตที่ยังไม่เสร็จมากมาย ภาพบุคคล ภาพทิวทัศน์ และภาพนามธรรมที่ยากจะเข้าใจ จนกระทั่งเขาเปิดไปเจอหน้าหนึ่ง เป็นภาพสเก็ตใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูอ่อนเยาว์และสวยงาม แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและหวาดกลัว ภายใต้ภาพสเก็ตนั้นมีตัวอักษรเล็กๆ เขียนไว้ด้วยลายมือของ Julian Thorne ว่า ลิลลี่
ภาพสเก็ตช์นี้ดูแตกต่างออกไป มันดูมีชีวิตชีวา และในขณะเดียวกันก็เจ็บปวด
เหมือนทอนพยายามจะจับวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ไว้ในกระดาษ ขณะที่แอนนากำลังดูภาพสเก็ตช์นั้นอยู่ จู่ๆโควักส์ก็เงยหน้าขึ้น เขามองตรงไปยังมุมมืดของสตูดิโอ ราวกับกำลังมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น ผมได้กลิ่นบางอย่าง เป็นกลิ่นที่บอกผมว่า Julian Thorne ไม่ได้อยู่คนเดียวตอนที่เขาตาย
แอนนาหันไปมองในทิศทางที่โควักส์จ้องอยู่ เธอไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเงามืด
คุณหมายถึงอะไรคะ
ผมหมายความว่า นอกเหนือจากฆาตกรตัวจริงแล้ว อาจจะมีพยานอีกคนอยู่ในห้องนี้ด้วย พยานที่มองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แต่กลับไม่มีใครรู้ว่ามีเขาอยู่
โปรดติดตามตอนต่อไป เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ